สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่ขอนแก่นเล่นในบ้านที่สนามอบจขอนแก่นต้อนรับการเยือนของทรูแบงค็อกนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัจฉพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เกมเริ่มเป็นฝั่งทรูแบงค็อกขาวฟ้าบุกจากขวาไปซ้ายไฟเคลียร์เริ่มกันก่อนนะครับ ลูกเตะมุมทางนู้นเป็นรุ่งรัตน์เล่นนะครับรุ่งรัตน์โด่งมาทางเสาสองให้กับเอเวอร์ตันย้อนเป็นเสาแรกแล้วตรงนี้จ้อยได้จิ้มได้ของทางฝั่งซิปโควิดนะครับแต่ตรงแรกเหมือนจะแป๊กๆกลายว่าจิ้มแก้ได้ทัน
ดูครับรุ่งรัฐเปิดมาเอเวอร์ตันโฉบมาที่เสาไกลนะครับโอ้โหแล้วบอล ตกใส่เท้าของซิปโควิชที่จังหวะแรกทำอะไรไม่ได้นะครับ
มูเซนทางขวาเห็นแล้วเห็นแล้วโค้งมามาหานิติพงศ์นิติพงศ์รุ่งรัตน์มาแล้วมูเซนก็ขออยู่ เลือกเลือกเปิดมาก่อนให้กับเจลาดี้ก็สองศูนย์เลยครับ
โอ้โหบรรจงหยอดเลือกมาแล้วก็แม่นยำมากนะครับนิติพงศ์ครับ เปลี่ยนแกนนะมูเซนอัลกัสซานี่ลูกนี้จังหวะดีมากครับนิติพงษ์แล้วดูครับ ดึงรอเลยครับพอ จักริด ไม่เข้านะครับเข้าช้าครับให้เวลาในการเล็งเปิดแบบนี้ก็
โดมมาใหม่ระดิษโคกโต้ แล้วชงของทางไปเดชาให้ทางพลากรหาพลากรหาจังหวะหาจังหวะล็อกมาโซจอจอเบรนเนอร์ตีไข่แตกได้ของทางขอนแก่นเอาละครับหนึ่งสอง เป็นจักริดมากกว่านะครับเป็นจักริดครับไม่ใช่เบรนเนอร์ขอไปเป็นจักริดครับ
ใช่ครับ โอ้โหคือไปปล่อยให้ลูกเปิด ลูกนี้เนี่ยมันลอดบล็อกมาได้นะครับ
ข้างในที่ชนพงศ์ก็เสียบอลให้กับปกเกล้าปกเกล้าล็อกมาเจอดี้แทงให้มูเซนฉบ มูเซน เจอกับอดิศักดิ์ครับจี้จี้แล้วสายลูกนี้หักข้อแล้วโน่ทิ้งห่างไปสามหนึ่งครับว่าเฉียบขาดมากของทางมูเซน
โอ้แล้วเป็นลูกสำคัญเลยครับในเวลาสำคัญด้วยเพราะว่า โล่งใจได้มากขึ้นอีกครับ ก็ทิ้งไปที่ว่างแบบ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่า ทางมูเซนอัลกาซานีนี่
ทางซ้ายเห็นจักริดแล้วครับอาครับจักริด ฐานนะครับ ดวงสุพรรณคลองบอเปิดเปิดไปหาตรงนู้นตั้งผู้ไม่ยอมโขกเอ็นแล้วแถวสองซัดโอ้โหจอจอของทางยุทธพงศ์ไล่มาสองสามแล้วครับโอ้
โอ้จังหวะโต้กลับมาของขอนแก่นยูไนเต็ด ทีเด็ดเลยนะครับลูกนี้ จักริดพลพลโยนไปแล้ว โอ้โหหม่งตั้งกลับมาครับโดยพลากร ถึงบอลก่อนนะครับยิงเสียเวลาไปอีก
แล้วก็จบเกมว่าทูแบงค็อกมาเอาชนะไปได้แบบฉิวเฉียดเลยครับ